แจ้งข่าวด่วนนะคะ รับเงินอีกแล้วเงินเข้าหลายรายการรับสูงสุด 1,000 บาทเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุและก็ผู้พิการ วันนี้ปฏิทินการจ่ายเงินในเดือนกรกฎาคมมาอีกแล้ว อีก 2 วันเตรียมรับเงินกดเป็นเงินสดเงินอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินเหลืออีกแค่ 2 วันนะคะ กระทรวงการคลังโอนตรงให้ทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินสดที่หน่วยงานอบต.เทศบาลนะคะ หรือว่าจะโอนเข้าบัญชีของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการ การรับเงินนะคะได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยค่ะ รายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับเงินเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาตามค่ะ ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะ คุณผู้ชมมาตรการอุดหนุนเงินช่วยเหลือสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนั้น โดยจ่ายผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับในปีงบประมาณ 2564 คือจ่ายมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 จนไปถึงเดือนกันยายน 2564 นะคะ โดยกรมบัญชีกลางได้ออกปฏิทินการจ่ายสำหรับเดือนกรกฎาคม 2564 มาเรียบร้อย ในส่วนของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยความพิการ ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ผ่านบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการด้วยค่ะ ซึ่งจะมีการจ่ายในวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นี้นะคะ ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีการดำเนินออกมาตรการต่างๆ แล้วก็มีการจ่ายตามขั้นบันได ก็คือผู้สูงอายุ 60 ปีถึง 69 ปีจะได้รับอยู่ที่ 600 บาท อายุ 70 ปีถึง 79 ปีจะได้รับอยู่ที่ 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับอยู่ที่ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ขณะที่ผู้พิการนะคะ จะได้รับในส่วนของเบี้ยความพิการที่อนุมัติเพิ่มเติมเป็น 1,000 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 โดยการแบ่งผู้พิการออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1 กลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาทนะคะ ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 แล้วก็ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่กลุ่มนี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับอยู่ที่ 800 บาทก่อนนะคะ แล้วก็ไปรับเงินเพิ่มอีก 200 บาทในวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 รวมแล้ว 1,000 บาทค่ะ ทั้งนี้สำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติม ยังคงได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนการจ่ายเงินจะจ่ายในวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ใครที่เคยได้รับอยู่ที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลก็รับเหมือนเดิม ส่วนใครที่รับผ่านบัญชีธนาคารก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ